สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องคนรักรถไฟทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรายงานพิเศษ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ในชานชาลาที่ ห้า มีขบวนรถพิเศษขบวนหนึ่งนะครับ เป็นขบวนรถพิเศษที่ เก้าหกหนึ่ง ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีเชียงใหม่ นะครับ เป็นรถปรับอากาศทั้งขบวนนะครับแถมมีความพิเศษตรงที่เป็นรถบลูเทรนทั้งชุด และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ขบวนนี้ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งของ ขบวนรถพิเศษ รับน้องรถไฟของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ ไม่ได้เปิดวิ่งมา ตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆ นะครับ จนกระทั่งในเวลานี้โควิดก็ เหมือนจะค่อยๆหายไปนะครับจนมาตรการหลายๆอย่างก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถเปิดเดินขบวนรถพิเศษรับน้องรถไฟของม.เชียงใหม่ได้ นะครับแต่ จัดเต็มมากๆครับปีนี้เพราะว่า ถ้าดูจาก การรับน้องในปีก่อนๆนะครับจะ เน้นไปที่รถนั่งชั้นสามแบบพัดลมเป็นหลักนะครับแต่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ด้วยรถนอนและรถนั่งปรับอากาศ Blue Train นะครับ หลัก สิบสอง คันโดยประมาณนะครับ แค่คันสุดท้ายท้ายขบวนก็ถือว่า น่าดูชมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแต่ละคันเลยครับว่าแต่ละคัน จะเป็นอย่างไรบ้างและพ่วงด้วยรถ อะไรบ้างในตระกูล Blue Train นะครับ คันแรกนะครับนับจากท้ายขบวน เป็นบชทปนะครับหรือรถนั่ง ชั้นโทปรับอากาศหรือชั้นสองนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด นะครับคันนี้เป็นรถ นั่งปรับอากาศในตระกูลรุ่นสิบสี่ นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนำเข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในแปดคันของรถนั่งปรับอากาศ Blue Train รุ่นสิบสี่ที่นำเข้ามานะครับ และคันนี้ก็เป็นคันเดียวครับที่มีห้องพนักงานท้ายตู้นะครับเดิมหน้าท้ายตู้จะมีหน้าต่างตรงหน้าอุด นะครับแต่ว่าในการออกวาระครั้งล่าสุดนี้นะครับ ก็ถูกอุดหน้าต่างหน้าอุด ที่เป็นห้องพนักงานทั้งสองด้านเรียบร้อยนะครับเหลือเพียงแค่ หน้าต่างตรงประตูหน้าอุด แล้วก็ยังมีฐานป้ายไฟ เป็นเฮดมาร์คท้ายขบวนอยู่นะครับซึ่งยังคงติดตั้งไว้อยู่ แต่ก็ไม่มีป้ายนะครับมีเพียงไฟที่ ส่องออกมาเท่านั้นนะครับ
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สาม นาที จะได้เวลาขบวนโดยสารธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพปลายทางนครสวรรค์
งานนี้ก็
สิบสี่นาฬิกาสิบนาที
ทำสีโดย
ชานชาลาที่เจ็ด จะออกจาก
น่าจะที่กรุงเทพนะครับ โดยโรงงานสีนะครับก็ดำเนินการโดยบริษัทพุทธเทวาจำกัดนะครับ
โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลย
ออกวาระเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
อ่าหันแล้วก็หันหน้ามาหาก่อนนะคะ
อีกอย่างที่สังเกตได้นะครับ กูบที่มีการใช้กับวชทปนะครับก็มีการปรับเปลี่ยน ไปใช้เป็นแบบกูบมาตรฐานเดียวกันกับรถนอนปรับอากาศ นะครับซึ่งจะเป็นโครงสร้างแบบเหล็ก และมีส่วนรองรับแรงกระแทกเป็นยางนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้กลับมาวิ่งค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าการวิ่งครั้งล่าสุดนะครับ ในครั้งสุดท้ายตอนนั้นยังเป็นสีม่วงนะครับเป็นม่วงแบบทูโทนเหมือนที่ ใครหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับในกลุ่มคนนั่งรถไฟบลูเทรนบ่อยๆ นะครับ แต่ถ้ามองจากข้างนอกแล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปกว่านั้นนะครับ เบาะข้างในนะครับสีแดงโดดเด่นมาแต่ไกลนะครับเข้ากับสีรถด้านนอก นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายข้างรถนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งคาดว่าเป็นการนำเอาป้าย ชุดนี้นะครับกลับมาใช้อีกครั้งนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนป้ายเพื่อรองรับการเปลี่ยนต้นทางปลายทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จนในเวลาต่อมาป้ายเหล่านี้นะครับ ที่เหมือนจะถูกลืมนะครับก็ได้กลับมาใช้ใหม่นะครับแต่ตัวเลขด้านซ้ายมือของป้ายนะครับมีร่องรอยของการแกะออกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะฉะนั้นเราจะข้ามข้ามตรงนี้กันไปนะครับ เป็นรถนั่งเพียงคันเดียวนะครับของขบวนที่เก้าหกหนึ่งเพราะต่อจากนี้จะเป็นรถนอนปรับอากาศทั้งหมด นะครับ คันแรกนะครับเป็นบนทปหมายเลขสองสี่หนึ่ง เป็นรถนอนปรับอากาศรุ่นยี่สิบห้านะครับของรถด่วน Blue Train อาซาคาเซ การรถไฟแห่งประเทศไทยนำเข้ามาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ โดยในเครือรถห้องผ้าแบบนี้นะครับจะมีอยู่สามคันนะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในสามที่นำมาพ่วงกับขบวนที่เก้าหกหนึ่งด้วยนะครับ คันต่อมานะครับ คันนี้ดูจะมีความพิเศษอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นบนทปหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง หมายเลขสองศูนย์หนึ่งคันนี้ก็เป็นรถนอนปรับอากาศรุ่นสิบสี่นะครับนำเข้ามาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำเข้ามาพร้อมกันกับบชทปหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับ และรุ่นสิบสี่ของการรถไฟนะครับที่นำเข้ามาจาก เจ อาร์ เอส นะครับมีเพียงแค่สามคันเท่านั้น ซึ่งคันนี้คาดว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับที่ นำเข้ามาใช้งานเป็นรถนอนนะครับเพราะว่ามีหนึ่งคันตัดบัญชีจากอุบัติเหตุ และมีหนึ่งคันนะครับถูกดัดแปลงเป็นรถจัดเฉพาะนะครับบจพปหมายเลขสองสองหนึ่งนั่นเองนะครับ คันต่อไปนะครับ เป็นบนสปหมายเลขสองสามแปดนะครับคันนี้ก็เป็นรถนอนบลูเทรนที่ การรถไฟนำเข้ามาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม นะครับ เป็นรถนอนปรับอากาศรุ่น ยี่สิบห้า คันต่อไป นะครับเท่าที่สังเกตนะครับตัวรถนอนปรับอากาศบลูเทรนที่นำมาพ่วงในขบวนนะครับส่วนมากจะเป็นรถที่มี ห้องที่ทำการของพนักงาน บริเวณด้านท้ายตู้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ในตัว เกือบทุกคันนะครับจากที่ผมดูด้วยสายตาในเบื้องต้นนะครับ คันนี้ก็เป็นรถบลูเทรนมีห้องพนักงานอีกแล้วนะครับบนสปหมายเลขสองสามห้านะครับคันนี้ก็เป็นบลูเทรนรุ่นสิบห้านะครับที่ นำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เดิมคันนี้คือบนสปหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้ก็เป็นบนสปหมายเลขสองสามสอง นะครับ คันนี้ ก็นำเข้ามาในปีเดียวกันนะครับก็คือปีสี่เจ็ด เหมือนกับบนสปสองสามห้าเป๊ะๆนะครับ คันนี้ก็เดิมคาดว่าจะเป็นบนสปหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ดูจากความยาวแล้วนะครับรถน่าจะยาวประมาณสิบสองคันนะครับไม่รวมหัวรถจักร ดีเซลทำการนะครับ คันนี้ก็เป็นบนสปหมายเลขสองศูนย์หก นะครับ บนสปสองศูนย์หกนะครับคันนี้ก็เป็นรถนอนรุ่นสิบห้า นะครับที่ นำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม นะครับเป็น บลูเทรน ล็อตสองที่เป็นรถนอนนะครับ คันนี้จะมีความแปลกประหลาดนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ฟอนต์บอกตัวย่อข้างรถนะครับ ปกติเท่าที่สังเกตนะครับที่ผ่านมาจะอยู่ด้านใต้แถบแดงนะครับจะวางอยู่บนแถบเทา แต่คันนี้วางบนแถบแดงครับ มันก็เลยดูค่อนข้างที่จะ สะดุดตานิดนึง นะครับ คันถัดไปนะครับเป็นบนสปหมายเลขสองศูนย์ห้านะครับก็เป็นรถที่นำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม เช่นกันนะครับ คันต่อไปก็หมายเลขสองศูนย์สี่ นะครับ คันนี้ก็ ประวัติความเป็นมาก็ไม่ต่างจากคันที่แล้วนะครับคันนี้ก็จะขอข้ามไป นะครับ เหลืออีกสามคันนะครับ ก่อนที่จะเป็นดีเซลทำการ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นฮิตาชิครับ แต่จะค่อยๆดูกันไปนะครับว่ายังเหลือรถอะไรบ้างที่ ยังไม่ได้รับชมนะครับ คันต่อไปนะครับบนสปหมายเลขสองสี่สองนะครับเป็นรถห้องผ้า เหมือนกับสองสี่หนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผ่านไปประมาณเป็น คันแรกๆเลยนะครับนับจากท้าย คันนี้จะขอข้ามไปนะครับเพราะความเป็นมามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก นะครับนำเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน คันนี้บนสปหมายเลขหนึ่งสองสองนะครับเป็นรถคันเดียวนะครับของขบวนที่ไม่มีห้องพนักงานและไม่มีเครื่องยนต์ใต้ท้องรถนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ นอนปรับอากาศรุ่น ยี่สิบห้า นะครับแบบพ่วงตอนกลางนะครับ อันนี้ก็นำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม เหมือนกับ รถตระกูล วอตสโปห้องผ้านะครับ สองสี่หนึ่ง กับ สองสี่สอง แล้วก็ตระกูลหมายเลข สองศูนย์สาม ถึง สองศูนย์หก นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหมายเลข สองสามแปด ที่เป็นหนึ่งในรถโดยสารของขบวนนี้ด้วยนะครับ ถัดมาที่พระเอกของ ขบวนนะครับไม่มีคันนี้ก็ อาจจะวิ่งได้ยากนิดนึงนะครับคันนี้ก็เป็น power car หรือบฟกปนะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ เป็นรถในโครงการ จัดสร้าง โดยบริษัทเอกชนนะครับนั่นก็คือบริษัทไซโนเจนปิ่นเพชรจำกัด โดยมี โครงสร้างพื้นฐานนะครับมาจากรถอิสรางคีฮะยี่สิบแปดและห้าสิบแปด นะครับ โดยโครงการนี้ก็เป็นโครงการแปดคัน นะครับที่ ทยอยส่งมอบใช้การครบแล้วนะครับใน เมื่อช่วงประมาณ ไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะครับ แต่สังเกตว่า คันนี้เหมือนจะเป็นคันเดียวนะครับที่มีการส่งมอบใช้งานบ่อยที่สุด นะครับก็คือหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ สังเกตได้จากตอนไปรอบรถเขื่อน ก็เป็นคันนี้นะครับตอนเป็นขบวนพิเศษ เทศกาลสงกรานต์ขบวนที่ห้าก็เป็นคันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคันอื่น ได้ใช้บ้างหรือเปล่านะครับ จบที่ดีเซลคันนำนะครับ ทำการโดยฮิตาชิ หมายเลขสี่ห้าหนึ่งสอง นะครับ ฮิตาชิตัวแรง สีหวานเย็น นะครับ แต่ดูแล้ว อาจจะดูตีกันนิดนึงกับสีแดงเดือดของทั้งขบวนที่ผ่านมานะครับ บอกได้คำเดียวว่านี่คือขบวนรถ แห่งปีขบวนหนึ่ง ของการรถไฟนะครับที่ เรียกได้ว่าหนึ่งปีเราจะพบกันเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ มีน้าต้อมหนึ่งคันออกมาจากรางหกนะครับน่าจะเพิ่งทำขบวน สามหกแปดจากฉะเชิงเทรากลับมานะครับ และคาดว่าน่าจะทำขบวนสามศูนย์หนึ่งไปลพบุรีในเย็นนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของ ขบวนรถพิเศษรับน้องรถไฟมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขบวนที่เก้าหกหนึ่งต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีเชียงใหม่ โดยกำหนดการขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีในเวลา สิบห้านาฬิกา โดยจะมีสถานีรายทางที่หยุด เพื่อการทำกิจกรรมและ รับอาหารจาก ศิษย์เก่าในจังหวัดต่างๆนะครับ เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนะครับ โดยจะมีกำหนดการของทางมหาวิทยาลัยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมภายใน สถานีกรุงเทพหัวลำโพงกันต่อนะครับว่ามี อะไรอัปเดตกันบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้มาค่อนข้างนาน นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับเหลือระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ตอนนี้ทั้ง เหล่าเฟรชชี่น้องใหม่นะครับแล้วก็เหล่าสตาฟที่เดินทางกับขบวนรถพิเศษที่ เก้าหกหนึ่ง ก็ทยอยขึ้นขบวนรถแล้วนะครับข้างล่างก็ ยังมีความคึกคักอยู่นะครับก็มี การมารับมาส่ง นะครับแล้วก็มีการถ่ายรูปกันอย่างเนืองแน่นตลอดชานชาลาที่ห้านะครับ บอกได้คำเดียวว่าแน่นตลอดทั้งชานชาลาเลยนะครับ มองย้อนกลับมานะครับ ข้างๆกันในชานชาลาทางที่สองนะครับเป็นชานชาลาหลังบ้านนะครับ เป็นชานชาลาสำหรับเตรียมขบวนรถ และจัดเก็บรถรอส่งมอบใช้การและสำรองทำการนะครับ ชานชาลาที่สองนะครับก็มีชุดขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์เจ็ด ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครปฐม จอดตั้งขบวนอยู่นะครับโดยประกอบไปด้วยรถชั้นสามรุ่นปรับปรุงภาพลักษณ์ จำนวนเจ็ดคันนะครับและรถจัดเฉพาะ เอส อาร์ ที โอ ท็อป จำนวนสองคันนะครับก็คือบจพปหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งและหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จำนวนสองคันด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวคาดว่าพร้อมตั้งขบวนในคืนนี้ นะครับก่อนที่จะทำขบวนในวันที่สามมิถุนายน รถออกจากสถานีต้นทางเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาที บรรยากาศดีๆแบบนี้มีให้ชมไม่บ่อยนะครับ และอีกอย่างก็เป็นบรรยากาศ แห่งประวัติศาสตร์ด้วย เพราะในหนึ่งปี รถขบวนนี้จะมีเพียงแค่หนึ่งเที่ยวเท่านั้น นะครับ เป็นการรับน้อง และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนนี้ดีเซลทำการ สี่ห้าหนึ่งสอง กลับมาติดเครื่องแล้วนะครับ โดยจะเป็นการเตรียมความพร้อมในขั้นสุดท้ายนะครับก่อนทำขบวนออกจากสถานีกรุงเทพเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาตรงนะครับขบวนรถพิเศษ รับน้องรถไฟ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ เก้าหกหนึ่ง ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีเชียงใหม่ ออกจากสถานีกรุงเทพชานชาลาทางที่ห้านำโดยดีเซลทำการ สี่ห้าหนึ่งสอง ฮิตาชิพร้อม รถปรับอากาศ จำนวนประมาณ สิบสอง คันนะครับเป็นรถแดงเดือดทั้งขบวน นำโดยรถ Power Car บฟกปหมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ตามด้วยรถนอนปรับอากาศประมาณ สิบ คันนะครับเป็นรถนอนปรับอากาศ Blue Train ทั้งหมด และปิดท้ายด้วยรถบชทปหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด นะครับเป็นรถนั่งปรับอากาศชั้นสอง Blue Train คันแรกที่ออกวาระในรูปแบบของน้องแดงเดือด ซึ่งเป็นการกลับมาของบชทปรถ Blue Train อีกครั้งในรอบประมาณหลายปีเลย นะครับ ครั้งนี้ก็ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ รับน้องรถไฟ ด้วยรถปรับอากาศทั้งขบวน รับประกันได้เลยว่าแอร์เย็นฉ่ำถูกใจน้องๆแน่นอน วันนี้เสียง รถพ่วง ที่เป็นรถปรับอากาศ Blue Train นะครับเงียบมากๆนะครับโดยเฉพาะคันที่มีเครื่องยนต์ใต้ท้องรถนะครับทุกคันไม่ได้ติดเครื่องนะครับ เพราะว่าหน้าที่ในการจ่ายไฟนะครับมาจาก รถ power car ด้านหลังหัวรถจักรนะครับทำหน้าที่นี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไปจนถึงคันสุดท้ายครับบชทปหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด สำรองของสตาฟ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวยงามน่าดูชมจริงๆครับ